น้องชายเอาอีหลีเอาอีเหลียน
เอาอีเรียน
ปะโอนปะโอนกันลอกเขาว่าน้อง
โอ้ยเขามาเหยียบหมาเขาแล้วสิบา
เกือบคอย
เคยมีคนเคยตอนคอยพูดว่า อะไรวะไม่รู้ว่าชมหรืออะไรนะกลกระใบอะไรอะไรวะแปลว่าอะไร
ห่วย เจ้าเจ้าอย่าไปเอาออกซื้อเด้อมึงคอยสิทำเจ้าคอยสิมันต้องว่าลูกคุ้ย
เต้ ว้า
ไปเบาออกซื้อได้
ฉันขอโทษอย่างแรง
อะไรนะครับ
นี่นี่เป็นกำลังใจในการเก็บของนะ
อะไรนะ สวัสดีครับ
โอ
กำลังใจมาก ๆเล
้ยกำลังใจหนูแต่ละวันเนาะอีเป่าเนาะ
ย ใช
เพื่อน่ฉันล่ะ
กำลังใจหนูเอง ออกออกแอร์ได้ไหมนี่
มีเพื่อนพี่ล่ะ
อ่อนได้แค่นี้
นี่เป็นร่างทองของอังเปานะถอดภาพ
แต่มึงน่ะมันเหมือนร่างทรงตอนนี้เวน
มึงอะเป็นร่างกว่า
มันได้
โอ๊ย
อ๋อ
สรุปเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นเบิร์ด
อีหยังนี่
แฟน
ทำไมทำไมกูปาทำอย่างนี้
แฟนไง
เนี่ยแฮ
นี่เป็นแฟนกันกับนี่
ทำไมกูปาทำอย่างนี้ครับ
เป็นแฟนกัน
เธอเนี่ยบ้าน
เออ
นี่เป็นแฟนกันแต่แต่มาดูลบไทยดูอากัปกิริยาลบไทยดิ
อะไรพี่เปา
ลบไทยแลบลิ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอะ
เออ เอาไงดู
งง งงอ่ะ
เอาไงดู เอาไงพี่จะเอามากี่
งงไปเจอกันที่ศาลเลยค่ะรถฟ้อง
เป็นพระ
อุ้ยดูชุดรูปอังเปาสิโอ๊ย
บายบาย
ของของมือไทยหลังแรกเขาเขาที่หน้าโรด
ภาษาอีหยัง
เวียนมอเตอร์ไซค์จิรัวแต่ฮะเนี่ย
ภาษาอีหยัง
อ๋อบ่าอะไรเนี่ยไป
เวียนเวียนต้องจู
เออวันนี้เขาอยู่ดิ
เก่ง
หาอุ้มมันเอาไปเอาของอยู่มั้ย
อันนี้ขนมปังขนมปังปริง ขนมปังปริงแล้วก็อันไอโอวัลตินร้อน
คนจะได้บันรึงทางเด้งรึงหน่อยกรอบ
เอา
เขาจะไปเล่นเด้งดึงอ่ะ
ว่ามันเด้งดึง
อุ้ยอันนี้ลูกชิ้นระเบิดอ่ะ
เอาไม่ไปเล่นเด้งดึงกันบ้างสิเนาะ
รึงรึง
เอา
อูอูนอน
อืม
กูอูนอน
แล้วก็เอาว่าจะชวนกันไปเล่นเด้งดึง
เนี่ยผมเอามาม่านะครับ บอกข่อยมันไปนอนอยู่ตายอยู่ข้าข่อย
ไม่รู้นี่ โอเคครับ
เอาอันนี้ด้วยนะขนมปังปิ้งและโอวัลตินด้วย
ดูสาวน้อยปีนี้เป็นยังไงบ้าง
แต่น้อยปีนี้ดีแห้งได้
ให้จัดใจเลยขนมปังปิ้งด้วย ดีแห้งไหน
เออขนมปังปิ้งอังเปาแล้วก็โอวัลตินด้วย
แต่น้อยปีนี้มวนอยุคันบ่เจอ
เออ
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 เขาไอ้เมียใหม่กับใครลวกของยางสั่นแหละ
ยังไง
แล้วกระมวลเรา
เอ้า
มวนคือเก่าข่อยก็นั่ง
เออกัน
เอิง
ทั้งพังทั้ง
แต่ละคนนั่นออกมา
ขนม
พอด
เลย
ขนมปังปิ้งพร้อม
เมืองสภาพรถ
แล้วก็โอวัลตินหนึ่ง
จะมาม่วนบ่ม่วนจะมาเจินบ่เจินโอ้
พี่วันเหรอ
อีตอมมาดีใส่คักแท้
เออ
บ่ต้องห่วงคอยเลย
เขาก็เต้นคือกัน อันนี้เขาก็บ่เจินบ่เจิน
โอ้ยอันนี้เขานั่งอยู่ซื่อๆได้ เขานั่งอยู่แต่บอนเก้าอี้ได้คอยหักยางออมทีบอโลด
เอา เขา เนี่ย ก็ไปใส่ไปสไลเดอร์ว่า
ฮะ
มันคือทายหลายใช่ปะนี่
แล้วเมื่อกี้ก็ว่าแดงดึง
ได้ครับ
จ้าโค้ดกินออเดอร์โอ๊ต
ให้ไปเลย
อ๋อจิรอดปลอดภัยเด้อ
มาตั้งแต่ช่วงแรกวะนี่
การนี่เขาเมีย
มาวัง อันนี้ มาวังน้ำเลียง
เอาเราเรียนครับ
แล้วเรียงกับประมาณหาทุ่มหาทุ่ม
พอจะปาด อันนี้เขาบ่ได้ตีน้ำมัว
บ่หาทุ่มข่อยติดอยู่ทางเขาข่อยมนที่ต้มมาบ่ได้
เรื่องอย่างเรื่องโจกดากโจกดากโจกแตก
พันหนึ่ง กล้าให้บอ
เดี๋ยวถ่ายโทรหาเมย์จอดก่อน
บอ
อีวัดเออเรื่องเลี้ยงเรื่องไห้ตีบเขาอีหาเด้อ
กล้าให้บอพันพวกอีปามก็ให้
อายุ
วาย
ให้ถือกาแฟให้ข่อยบ่นี่
กล้าให้ฉันบ่นี่
เงินแขวนมานำบ่
โอ้ยเอามาพันหนึ่งเอาไปห้าร้อย
ราคาเรากับพันหาเราเมื่อพันหาเรามือนี้
เอาไปห้าร้อยก็ได้มา
จะกินบ่เลี้ยงเขานี่
บ่กินก็ได้เอาห้าร้อย
มากินเขาขึ้นมาอร่อยหนึ่ง
เมื่อนั่นเอาน้ำแม่กัน
โอเค ไม่อยากเคลียร์แล้ว
วาสนาจะได้ลอย
ผมเสียตังค์แล้วนะเมย์จะส่งของใคร
พี่วัดมาแบบเป็นมิตรใช่ไหม
ฮะ
นั่นนะเป็นอย่างเมย์
มาแบบเป็นมิตรเหรอ
เอาฝนตกก็
ฮะ
มาแบบเป็น
ทั่วฟ้า
ให้สอง
มิตรใช่ไหม
เป็นมิตรเลย
ร้อยร้อย
โอเค
เมย์
อันนี้มันร้อยเดี๋ยวพ่อ
อันนี้ก็ได้หอสองร้อย
เออ
เอา
นี่ได้ร้อยหนึงนี่
เอาแบงค์ห้าร้อยมา
เธอไปในงานมาได้เท่าหรอแม่
เออ
ครับ
เขายังเด็กน้อยใช่ไหมเนี่ย
ส่งค่าน้ำ
แต่น้ำจีบแต่น้ำจีบกูเนี่ยนะกูมาศูนย์
ส่งค่าน้ำมันเขาเป็นอย่าง
อันนั้นอันนั้นตั้งแต่เดือนเพี้ยนจ้ามันโดนเราจ้า
แทร อันนี้กูเดือนไง
อันนี้เท่าเราจ้าสมัยก่อน
บัวนี่ว่าจะเดือนเพชรสี่ปีแล้วเด้
พี่มาเยอะ
กระสิบปีเนี่ยรู้จักมาสิบปีนี่
ป่ะ
แต่แต่มันอยู่เดือนเพี้ยนนี่แต่ก่อนมันงามอยู่
พี่ ส่งค่าน้ำมันหนูหน่อยพี่
เบิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยหนาคือพวกนี่
บัว
อันนี้เป็นมิตรชาชัยประนี
หนูเป็น
บัว
มา
มิตรภาพพี่ส่งค่าน้ำมันหนู
มันดง
ให้เขา
หน่อย
หมอรำแทนที่จะมา
กินอะไร
แต่ว่าคือว่าให้กูลอย
กินอะไรพี่จ่ายให้เร็ว
มึงบักซวย
กินกาแฟ
ฮะ
เดี๋ยวกูจะไปตัวกูจะไปตัวตมอีกกัน
มึงไม่สะ เออเอามา
โอ
ขอ้จะหาลอยซะ
จังบาท
เออ
ใส่มันตกว่าทอฟ้า
อย่างเจ้าบาทนี่
ไอ้
เลี้ยงว่ามาซื่อๆก็ได้ดอกเบิ้ง
เจ้าบาท
เจ็ดสิบ
อายุ
ว่ามาอย่างว่าเจ็ดสิบบาทพอแล้ว
พี่ยุทธเลี้ยงมาม่าเลี้ยงมาม่า
มามาฮอเจ็ดสิบ
โอ้โห
ยศ
เลี้ยงแม่
มันตกไม่ทั่วฟ้านี่
กูจะมาเฮียน
แม่บ่เลี้ยง
นี่ก็ได้
มาขายคือกันละมัน
แล้วไงบ่เลี้ยงแล้วไง
เลี้ยงมาม่านั่น เลี้ยงอะไร
เอากินอะไร
เอามาร้อยหนึ่งนี่จะจ่ายเองก็ได้
ก็นี่ไงก็
ของอาย
ไม่ก็จ่ายนี่ให้เราไง
จ่ายแล้วแต่ว่าเลี้ยงร้อยหนึ่งไงก็จะ
ของผมนี่
แม่ขอเอากาแฟได้แม่
จ่ายเอง เขาอยากกินแค่มาม่าเห
คือหมายความว่าไง
จะบาท
รอมาม่า
เลี้ยงกันนี่
อ่ะพี่น้อยจิ้มนี่ไว้จิ้มนี่แต่ก่อนเนี่ยพอกินคลิปหน้า
คือว่าเลี้ยงให้อันนี้อะ
เขา
เออ
บายบายครับ
เลี้ยงแล้วไง
แม่เย็น
เอาก็เลี้ยง
แล้วทำไมให้ทิปเขาร้อยหนึ่งหน่อยเมื่อกี้เนี่ย
อีเปาแทบช็อกอีเปาเกิดมีเรื่องกับคนมาดูงาน
น้อง
เออ
เกิดอะไรขึ้น
สาว
ฮะ
อ่า
ไอ้มันลอยเดี๋ยวมันดีแล้วมันบอกลอยมัน
อ่
น้องยังเกาะน้อง
ปก
า
ยังเกาะ
น้องสาวปกติมันเอาอะไรกูนี่
อันนี้น้องยังดิอันนี้น้องยัง
อันนี้อดีตแฟนเคยกันหัก
น้ำมาอันห้อยนี้
อ้าวอ้าว
เอ๊ะ
สมัยตั้งแต่
อ้าว
สมัยตั้งแต่
เปิดประเด็นแล้วครับวันนี้
สมัยก่อนมันงามตั้งแต่เดือนเพี้ยนมันงามตอนนี้มันปวกแล้ว
เออ
หยุดหยุดหยุด
แทบช็อกครับ
เขาคัดแล้วคลิปเขาคัดแล้ว
ป๋าบอกคิดว่าความจริงของพระเอกว่าสิเปิดเผยในมือนี้ครับผม
แต่ก่อนมันงามอยู่ตอนนี้มันพองามแล้ว
ป๊าด
พระเอกวัดสิว่าโดนเดือด
เดือดเลย
โอ้ยบาดตีมาโดนอยู่เดือนเพี้ยนงามอยู่แต่ก่อน
เปิดประเด็นขึ้นมาแล้ววันนี้
เขาคัดแล้วเขาเขาคัดแล้ว
เมื่อไหร่จะพอคุณเดี๋ยวนี้มันเมื่อไหร่จะเต้าหลัก
ไม่เมื่อกี้คัดแล้วคัด
เออ
ตอนหลายปีแล้วเนาะสิบปีแล้วเนี่ยเนาะ
เออ
แต่ก่อนมันงามอีหลี
ความจริงเปิดเผยแล้วครับ ผมตอนนี้ครับแม่แม่ๆครับ
ตอนนี้ขายบอกกันละเขาแล้ว
บักกะ โอ้ย
แต่บ้าน
เขาขอในหาร้อยเร็วๆ
เออได้ไม่ว่าเท่าเรา
พี่ยุทธพี่ยุทธเลี้ยง
เนี่ยไอ้รอยหนึ่งบ่พ่อจะตี
เออ
นี่จะลอยหนึ่งอยู่บ่โอ้เอาจะมือเลี้ยงจะไป
นั่น
อีวัดมันก็มีค่าซ้ำร้อยหนึ่งหันหลักเขาให้ร้อยหนึ่ง
มือนี้สองร้อยกิโล
เอาดีสีชมพู
แต่ไม่รู้ว่ามัน
อ่า
ของเราก็ดีโบทนี่ให้
พระเอกพระเอกปามัน
นี่ให้โบทเลยสิบบาท
แล้วพระเอกปามันเนาะ
หมานใส่
มาทั้ง มาทั้งลงเวทีเนาะ
หมานเนี่ย
อีปามได้ร้อยหนึ่งพุ่นว่าหั่น
เออเนาะได้รอยได้หมดเลย
เสียวไปซื้อเลขเด้อสี่
อันนี้ของแจก
โอ้ยควายเอ้ยไว้ไป
สี่เก้า
สี่สองสี่สองสี่
ซื้อกินเอาไว้ซื้อเลขเอาบ่ได้ซ้ำเนี่ยก็ดีใจแล้ว
ฮะ เออกสิมานโพดเว้ยนี่แหละเธอเฒ่าเธอบอสดใสนี่
หุบปาก ได้ลอยหนึ่งอยุว่าหัน เดี๋ยวเรา ตัวต้มได้อยู่
นี่หากูไปกูได้ขนมปังปิ้งอยู่ฮะผมไม่ได้ปังปิ้งผมว่าก็กินปังปิ้ง
เออมึงมีขาซ้ำนั่นหรือเปล่า
โอมก็นานมากเนี่ย
ไว้บ่โอ้ติน
ไปใส่ละ
ไปเอาอันกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่รถบัสนะครับโอ้โห
อีกดเดี๋ยวกูเคลียร์กับเป๋าอีกดก่อน
ไม่แต่กินเนี่ย
แม่กระเป๋าแอร์เมสเหรอ
ไม่น่าแซ่บเนี่ย
โซฉันใส่เข้ามาเกือบมีเรื่องมันลงได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา ไม่เอาเรื่องมีเรื่อง
พระเอกวัดเดือด
อ๋อกับพ่อเดือดได้ไหม
พระเอกวัดเดือดมีเมื่อมีคน
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
เกือบจะมีเรื่องได้อยู่ได้ได้อยู่เกือบมีเรื่องได้อยู่
เดือด คนดูถึงกับเดือด
เกือบจะมีเรื่องได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้แบบทะเลาะวิวาทได้อยู่เกือบจะมีเรื่อง
มันเป็นตาแซ่บเนาะ
คุณเรื่องแล้ว
คนดูเดือด
อุ้ยขนมปังน่ากิน ก็เดือดก็ได้เกือบมีเรื่องก็ได้
ไม่เบอร์เนาะฝั่งนั้นมีเวลาหันบ่
ผู้ได้กินขัดผู้ได้กิน โอมธนาโอม อยากโอม
เออ มาแล้ว
อยากอมโอม อยากอมโอม
อยากอมอะไรนะครับ
อยากอมโอมธนา
นี่จะได้กินอะไรแล้วนี่
อมอะไรครับ
โอมธนา
อมอะไร
อะไร
อยากอมอะไร
อยากอมโอมเฉยๆไม่ได้ว่าโอมอะไร
อ๋อ
โอมโอม
โอเคครับนะครับผมคลิปนี้เอาไว้สิ่งสักก่อนกันแล้วกันครับผมนี่แหละครับว่าเทิงเท่าเทิงบอสดใส
กูหนีได้ไหน
กลับเลย
เจอเลยครับผมคลิปนี้นะครับผมความจริงปรากฏแล้วพระเอกวัดศิวดลนะฮะ
เจอเลย อ้า
แม่แม่ๆเตรียมตัวได้เลยครับผม เออ โอเคครับผม